ณ กลางสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เหนือยอดเขาพระสุเมรุ มีปราสาทแก้วล้อมรอบด้วยสวนทิพย์อันงดงาม ในสวนทิพย์นี้มีสิ่งหนึ่งที่แม้แต่เทพทั้งหลายยังถวิลหา นั่นคือ ต้นปาริชาติ ดอกไม้ทิพย์ในตำนาน ต้นปาริชาตินี้แตกต่างจากดอกไม้ใดในสามโลก กลีบของมันเรืองแสงสีทองอมชมพู หอมฟุ้งเหนือคำบรรยาย เล่าขานกันว่า ต้นปาริชาติออกดอกเพียงปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น และแต่ละครั้งจะมีกลิ่นหอมไปทั่วดาวดึงส์ เหล่าเทวดาและเทพธิดาต่างพากันมาชมและสักการะ เพราะดอกไม้ทิพย์นี้เป็นสัญลักษณ์แห่งบุญบารมีอันสูงส่ง ไม่มีมนุษย์หรืออมนุษย์ผู้ใดได้เห็นต้นปาริชาติ เว้นแต่จะได้อุบัติเป็นเทวดาบนดาวดึงส์จากผลบุญอันยิ่งใหญ่ ตำนานเล่าว่า ครั้งหนึ่ง ท้าวสักกะได้นำดอกปาริชาติไปมอบแก่พระพุทธเจ้าเพื่อสักการะในวาระพิเศษ กลิ่นหอมของดอกไม้ทิพย์นั้นทำให้บรรยากาศทั้งดาวดึงส์แปรเปลี่ยนเป็นความสุขอันเปี่ยมล้น เทวดาทั้งหลายต่างร่ายรำและขับร้องด้วยความปีติ ทุกขณะเต็มไปด้วยความอิ่มเอมใจไร้ความทุกข์ แต่ถึงอย่างนั้น ดอกปาริชาติก็ไม่เคยร่วงลงสู่แผ่นดินมนุษย์ ไม่มีมนุษย์ผู้ใดได้สัมผัส แม้ราชาผู้ยิ่งใหญ่ หรือฤาษีผู้บำเพ็ญบารมี ก็ได้แต่ยินชื่อเสียงขานเรื่องดอกปาริชาติผ่านตำนานเท่านั้น ดอกไม้ทิพย์นี้จึงเป็นดั่งรางวัลสูงสุดสำหรับผู้มีบุญยิ่งใหญ่เท่านั้น หลายชาติหลายภพ มนุษย์ทั้งหลายล้วนใฝ่ฝันอยากเห็นต้นปาริชาติ แต่ก็ไม่มีใครไปถึงได้โดยง่าย มีเพียงทางเดียวคือการบำเพ็ญบุญอย่างแท้จริง ดำรงตนในศีลธรรม และสร้างกุศลอย่างต่อเนื่อง เพราะสวรรค์ดาวดึงส์มิใช่สถานที่ที่ไปถึงด้วยการอธิษฐาน แต่ต้องใช้ผลบุญนำทาง แม้แต่เทวดาเอง หากบุญหมดก็ไม่อาจอยู่ชมต้นปาริชาติได้ตลอดไป ดอกไม้ทิพย์นี้จึงเปรียบเสมือนสัญลักษณ์ของความไม่เที่ยง ทุกสิ่งในสวรรค์ก็มีการเปลี่ยนแปลง เทวดาทั้งหลายจึงระลึกถึงบุญและไม่ประมาทในความสุขชั่วคราว ตำนานของต้นปาริชาติยังคงเล่าขานให้มนุษย์ทั้งหลายใฝ่หาความดีและฝึกจิตใจให้สูงส่ง เพราะแม้จะได้เห็นต้นปาริชาติในชีวิตนี้ แต่ใจที่งามด้วยบุญก็คือดอกไม้ทิพย์ในโลกมนุษย์เช่นกัน